วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของการใช้ไมค์เพื่อการพูดนะครับ ไมค์ในปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้กันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือ ไมค์แบบ dynamic กับไมค์แบบคอนเดนเซอร์นะครับซึ่งไมค์แบบคอนเดนเซอร์เนี่ยจะไวต่อเสียงสูง อันนั้นเราจะไม่ค่อยได้พบเอามาใช้ในงานพูดเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเรื่องของเพราะราคาจะแพง แล้วก็มีความบอบบางในการ ถ้าเกิดการกระแทกนะครับ ส่วนที่เราใช้กันเป็นประจำก็คือไมค์แบบ dynamic นะครับ ซึ่งไมค์องค์ประกอบของไมค์จะมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนบนส่วนแรกที่เป็นสีขาวนี้คือส่วนที่ไว้รับ เสียง ส่งผ่านมายังไดอะแกรมที่อยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวก้านไมค์ บางรุ่นจะมีปุ่มเปิดปิดไมค์บางรุ่นก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ ส่วนสุดท้ายคือส่วนของ การส่งสัญญาณออกไป ยังเครื่องรับสัญญาณต่างๆ ถ้าเป็นแบบไมค์สายก็จะมี ตัวแจ็คสำหรับต่อสายออกไปนะครับถ้าเป็น wireless ตรงนี้จะเป็นส่วนของเสาสัญญาณของ wireless นะครับ ในการจับ การถือไมค์ เราจะต้องถือในบริเวณก้านไมค์นะครับเราจะไม่จับ ในบริเวณนี้เพราะจะเป็นการบังเสียงทำให้เสียงพูดออกไปนี้ไม่ชัดเจน แล้วทำให้เสียงมีความผิดเพี้ยนไป แล้วก็เราจะไม่จับในส่วนที่เป็น ของตัวแจ็คนะครับเพราะว่า จะทำให้แจ็คหลวมเสียแล้วก็ถ้ามีไฟรั่วเราสามารถช็อตได้ เราจะจับในก้านไมค์นะครับจะจับส่วนไหนก็ได้ จับบน จับตรงกลางหรือจับด้านล่าง ขึ้นอยู่ความถนัดและความเหมาะสม ในส่วนของการถือไมค์นะครับเราจะถือไมค์ให้ห่างจากปากเราประมาณ 1 คืบ 1 ฝ่ามือทำไมถึงเป็นระดับนี้เพราะว่าการถือระดับนี้จะทำให้ ไมค์ไม่บังหน้าผู้พูด ทำให้เรา ผู้ฟังเห็นการแสดงสีหน้าท่าทางของเราได้นะครับในเรื่องการถือไมค์ทำไมเราถือไมค์ระดับนี้นะครับเพราะว่าการที่ถือไมค์ใกล้ปากเกินไปเนี่ยมันจะมีบางอักษรบางตัวที่ ถ้าเราพูดออกไปเนี่ยมันจะมีเสียงลมออกไปหรือถ้าเราเกิดการตื่นเต้นประหม่าเสียงหายใจจะเข้าไปที่ไมค์ ดังนั้นการที่เราถือให้ ระยะห่าง ระดับประมาณนี้จะทำให้การพูดมีความ smooth ไม่มีเสียง ที่เราไม่ต้องการแทรกเข้าไปหรือแทรกเข้าไปได้น้อยที่สุด แล้วก็การจับ เราจับได้2แบบจับแบบนี้กำแน่นๆหรือบางคนจะจับแบบปากกา จะแนบลำตัวก็ได้หรือจะเป็นลักษณะของการ เฉียงออกมาแบบนี้ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่ความเหมาะสมแล้วก็ การฝึกฝนของเรานะครับว่าแบบไหนเราถนัดแล้วทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น นี่ครับคือเรื่องของการจับไมค์ ก็หลังจากเลิกใช้เราควรจะเลื่อนมาที่ออฟนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เสียง เล็ดลอดเข้ามา ครับต่อไปนี้เราก็มาเรียนรู้เรื่องของมิกเซอร์นะครับ ระบบ จัดการเสียงนะครับ จริงๆ ส่วนหลักๆแล้วเนี่ยของเรื่องของมิกเซอร์น่าจะเป็นหน้าที่ของ Sound Engineer แต่ว่าใน บางครั้งเราอาจจะต้องเข้ามาในการเรียนรู้พวกนี้เพื่อเป็นพื้นฐานในการทำงานต่อไปนะครับ ก็มิกเซอร์ในท้องตลาดมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่นมากนะ อย่างรุ่นนี้มีทั้งหมดเป็นมิกเซอร์ 10 Channel นะครับ คือมี ช่อง รับส่งสัญญาณ 10 ช่องนะครับ ก็คือโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจุดสังเกตในการปรับมิกเซอร์นะครับ จะมีสเกลบอกว่า มี เรื่องของอะไรบ้าง อย่างแถบนี้ 10 สัญญาณรับ 10 Channel จะเป็นอันนี้สเกลตรงนี้จะเป็นสเกลในการปรับระดับเสียงนะครับ ว่าระดับเสียงจะให้มีความดังค่อยมากน้อยแค่ไหนในแต่ละสัญญาณเสียงที่เข้ามานะครับ แล้วก็ ส่วนหลักๆอีกส่วนหนึ่งคือ ส่วนนี้ครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราเอาส่งสัญญาณเสียงออกไปสู่ลำโพงนะครับ แล้วแต่รุ่นนะ บางรุ่นจะมีแค่ สเกลปรับเสียงซ้ายขวาอย่างเดียว หรือบางรุ่นที่มีความ professional มากขึ้น ก็จะมีการปรับ ขยายสัญญาณอีกได้ว่าจะให้สัญญาณส่งไป อีกช่องทางอื่นได้ อาจจะมีลำโพงหลายตัวมากกว่า 2 นะครับ บางครั้งอาจจะใช้ ศัพท์ว่ากรุ๊ปหรืออันนี้เขาใช้คำว่า sub นะครับ หลักการในการปรับนะครับ อย่างที่บอกว่าอันนี้จะเป็นสเกลในการปรับเสียงค่อยดังของเรานะครับ เราจะดูได้ไงว่าเราจะปรับที่ หมายเลขไหน ก่อนอื่นเลยสังเกตนะครับ อันนี้ สัญญาณเสียงต่อจากตรงไหน เราปรับสเกลตรงนั้น ส่วนไหนที่ไม่มี สัญญาณเสียงเข้ามาเสียบ อันนั้นเราไม่ต้องไปสนใจมันได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของสัญญาณเสียงแล้ว ข้างล่างจะเป็นเรื่องของ การส่งสัญญาณว่าจะให้ออกไปที่ ตัวลำโพงตัว main ตัวหลัก หรือเป็นลำโพงสำรองนะครับ ก็สังเกตได้ว่า ส่วนใหญ่คือจะเป็น pattern เดียวกันนี่คือว่าถ้าเรากด ให้ปุ่มมันจมลงไป นั่นคือการที่จะให้ส่งไปสัญญาณตัวนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นส่วนของ Equalizer นะครับต่างๆ การปรับค่า อย่างที่บอกนะว่าสัญญาการรับ การที่เราพูดผ่านไมค์เนี่ยมันจะมีพูด เสียงสูงกับเสียงต่ำของเราเข้าไป ดังนั้นในการที่เราจะมาปรับ เราปรับที่มิกเซอร์ตรงนี้ได้ว่าจะให้ปรับให้เสียงสูง เสียงต่ำของเราเนี่ย มีความดังค่อยแค่ไหน ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ gain gain เป็นการเร่งเสียงนะครับ เร่งเสียงให้เรา เสียงเราพูดปกติให้มีความดังมากขึ้น อันนี้แต่ถ้าดังมากไปก็อาจจะเกิดการเสียงหอนได้นะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆ ก็จะมีช่องสำหรับเสียบ USB ได้ ก็รับสื่อจากสัญญาณเสียงจาก USB มาได้เลยนะครับ ก็หลักๆของมิกเซอร์ก็จะมีเท่านี้ครับ